เป็นควันเข้าตาไหม ควันเข้าตาแสบมันไม่แย่ไม่แย่ลูกถอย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 ไฟมันอันตรายไหมดูไฟดูไฟด้วย ดูไฟด้วยอันตรายไหม เอาไปแย่แสงนู้นใส่เตาใส่เตาแล้ว เอาไปแย่ใส่เตาครับ ดูไฟด้วยดูไฟด้วย
เคยแก่เลยแก่
อยู่ในความดูแลของ นะครับ ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
เด็ก18 บวกต้องดูในความดูแลนะ โอเคนะครับเล่นไฟต้องระวังนะครับ โอเคไหม ให้ย่าช่วยดูให้นะ แต่เล่นได้เล่นได้ต้องเข้าใจมันเล่นเพื่อความเข้าใจนะลูก ไฟมีความร้อนไหมครับ กระเตาเองลูกกระเตาเอง เอาให้ย่าดูไหม
ไม่ได้
ย่าดูทำหน้าตาจ้องอกอยู่
นั่นไหม้ไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมนั่น โอ้
ต้องดับมันไหมต้องดับมันไหม
เนี่ยมันจะโดยวุ่นอุ่นแล้วจะทั้งห้องมก
แม่ดูหน่อยนะแม่ดูหน่อย
โอ้ก้อย
เหยียบหน่อยเหยียบหน่อยนะ
ไอชอบลองที่ใส่ยืงหนึ่งก็แล้ว
ระวังนะนั่นไฟมันร้อนไหมลูก
ยืงไอ้มะรองเท้าแล้ว
ไฟมันร้อนไหมครับ
เลยจะแก้เลย
ดูวางไว้ไปวางไว้ให้ย่า วางไว้เห็นไหมไฟมันร้อนเหยียบร้อน
เนี่ยปึ๊บ แล้วเดือดแล้วแก๊ส
พอยังเล่นพอยังหรือไปดูย่าเผาอะไรนั่น ไปดูย่าเผาอะไรนั่นไฟออกเลยอ่ะ สองย่าหลานเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่อง
เขาจะไม่เลือก
ใครเป็นคนไม่รู้เรื่องโปเจ อะ
ดับดับเอาไปทับเลยเอาไปทับเลยให้มันดับเอาไปทับเอาไปกองทับเลยให้มันดับไหม
มันดับ
เอาไปกองทับเอาไปกองทับอีกเอาหินไปกองทับ ถ้าหินมันไม่ติดไฟเนี่ย
ปึ๊ก
โอเคระวังมือระวังมือตัวเองด้วยไปวางไกลๆโยนลงเลย โอเคเรียนรู้ไปแต่ไฟมันร้อนไหมลูก
ไฟมันมอน
ไฟมันหมด อะไรจะอะไรกัดหัวนั่นดำๆแม่อะไรยุงบอกไม่ใช่ ถ่านติดหัว <laughs> ถ่านติดหัว
ก็เตะเราเก็บเตะเราเปื้อน
ติดหัวเลยนะ อะไรอีก
ยัดเข้าไป
ยัดอะไรเข้าไป ยัดไฟนะมันมีควันออกมาใช่ไหมตอนที่มันจะดับนะ
ใช่
เพราะว่ามันไม่มีออกซิเจนไปเลี้ยงไฟก็เลยมอด
ไม่ได้มอด
ไฟมันไหม้เพราะออกซิเจน
เดี๋ยวเอ้ยมึงอะไรเนี่ย
ถ่านติดแม่
เอาถ้วยมาตักข้าวกินเอากินเอา
ไฟแม่ดูหน่อย ร้อนไหมลูก
เกตพอแล้วครับพอแล้วลูก
ฉลาด
ไฟมันลุกบึ้มไอชอบ
มันอยากลอง
ปูแรงชอบเด็ก
อยากเรียนกำลังเรียนอยู่เรียนรู้ชีวิต
พอแล้วก็พอแล้วไงรู้แล้ว
พอเด้อ
ไม่เคยเห็นใคร
พอแย่พอแย่มันย้อน
ไม่มีใครก็ทำแบบยาดอก ที่แต่แก๊สเอ่ยไฟฟ้าเอ่ย
เขาเปลี่ยนแปลงไปอ่ะมีแต่ย่าไม่เปลี่ยนตัวเอง
ทำไป ย่าเอาอย่างนี้
จัดไปแล้วจะหมักครับ
ค่าไฟลดลง เราทำงานอะไรก็เหนื่อย
ไหนระวังอาจารย์จิ ยัดเข้าไปแล้วก็วางไว้ลูก พอยังพอแล้วเนาะ bye bye อ่ะพอแล้วพอแล้วเล่นไฟพอแล้วเรียนรู้พอแล้ว
เดี๋ยวจะนึ่งเดี๋ยวจะอุ่นข้าวเหนียวให้กินนี่
วางลงอ่ะ มันบวมนะอยู่หลายวันแล้วนะแผลนี้
เออ
แผลนี้มันอยู่หลายวันแผลมันพองแล้วลูก
ผู้พองทรมานนะ
แต่ก็ต้องรู้เองนะ
เจ็บนะ เจ็บร้อนเจ็บออกร้อน
<laughs> โดนบ้างอะไรบ้างอ่ะ เอออ่ะ เออเอาหินทับไว้หินทับไว้ขาเหยียบ เหยียบหิน สองคนนี้ก็กลัว <laughs> กำลังเรียนวิชา เออเรียนวิชาลูกเสือนะ แม่เสือ
ดับแล้วไม่ต้องเล่น
โอเคไปดับแล้ว
ไปไปเอาจาน
เอาไปจุ่มขี้เถ้านู่นวิธี
ไปแล้ว ย่า
แน่นะจานโดยจางโดยดีแน่
ง่ายๆนู่น จุ่มขี้เถ้าง่ายดี
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวออกให้กิน
อ่ะไป
หมดแล้วกินกับไอ้ห่อหมกเมื่อกี้อ่ะ ตั้งไว้
เออทำอาหารกับย่านี่
ที่ได้ไหม
นี่
นี่ไงขี้เถ้าไง
โอ้ย่ามีข้าวเหนียวนะ
นี่วิธีดับใช่ไหม โอ้โห
ข้าวเหนียวอันนี้เขาเรียกว่าหมาข้าวเหนียวป่ะย่า เขาเรียกอะไรนะภาษาสวย
ดูดี
โดยดีกำลังทำอะไรกับโดยดีบนะ
จุ่มเข้าไปนี่ จุ่มเข้าไปปล่อย
อุ่น
สเมสเม
ปล่อยเลยปล่อยจุ่มไว้แล้วก็ปล่อย
นี่
เออหรือศัพท์ภาษาช้างไม่ใช่ภาษาคนนี่แหละแต่ภาษาสวย
มันจะดับเอง ปล่อย โอ้ยหัวท้องไปสด
ยิ่งเกามาต่อยมือกรุ๊ไอ้เจ้ามือกรุ๊
นะ จันเจโอเคยังไป
เฮ้ยมันดับเลย
มันทำแล้ววางไว้ลูกมันยังมีไฟอยู่ข้างในมันร้อนๆนะจับปุ๊บรู้เลย นะครับลวกทันที โอเค ทำนี่ก่อนนะครับ ย่าพาไปกินข้าวเหนียวก่อน
ไป
หมดทันที
ไปหมดทันทีไปดับไฟนะครับดับไฟ
ดับไฟ
เอ้ยอุจะนับ
จะได้ข้าวเหนียวแล้ว
แน่ข้าวเหนียวป้าเอาถ้วยมาตัก